ต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน Family นะคะ ถูกใจโกโก้เด็กน้อยนะคะโอ้เด็กน้อยถูกใจเด็กน้อยเลยนะคะเนี่ย ทยอยใส่ทยอยใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจ้า ผลัดกันพักผลัดกันใส่นะคะก็ช่วยกัน จ้าเพราะว่าช่วงเช้าก็จะเป็นกาแฟเนาะกับโกโก้นะคะจ้ะ ก็ยังไม่ได้มีอะไรมากเนาะแต่ถ้าช่วงที่เราแจกก๋วยเตี๋ยวต้องประจำที่แล้ว <laughs> ตอนนี้หนุ่มๆเขาก็กำลังจัดเรียงกันอยู่นะจะเรามาดู เนาะย่าเนาะเราดูหนุ่มๆก็จัดไป นะจ้ะ
ตื่นแต่เช้าแล้ว
<laughs>
เรายังไม่ตื่นเรายังไม่นอน
เรายังไม่นอนวะ
เรายังไม่นอนไม่ได้ตื่น
<laughs>
บ่าววันนาหลอก บ่าววันนากี่ตัวเมื่อคืนนี่นอนมาแล้ว
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นว่าวันนากี่
เมื่อคืนไม่มีผีไม่มีอะไรเลยค่ะพี่น้อง มีแต่เสียงฝน
กันละหันมาทางนี้ละกันญาติเห็น
<laughs> นะเมื่อคืนย่าเป็นไงโดนใครตัว
โดนบ่าววันนาตัวลูกชายกับตัว
ว่า ตัวว่า
ว่ามันมีตำนานว่าสั้น
อ๋อมีตำนานผีหลอกบอก
ใช่
โอ้
กันลงกันเหลียวมาได้
<laughs> ย่าไม่มีอะไรเลยเนาะ ไม่มีอะไรเลย อุ้ยน้องๆมาแล้วน่ารักมากเลยน่ารักมาก โอ้ยน่ารักมากเลยค่ะดูหยิบโกโก้แล้วนะคะน่ารักมาก ดื่มให้อร่อยนะลูกอุ้ยทำไมหน้าตาหล่อจังเลยลูกใครวะเนี่ย
ลูกครึ่งเหรอครับ
อุ้ยหน้าตาหล่อมากเลยอะชื่ออะไรเนี่ย
เหรอพ่อ
โอ้ย
ทำไมผมก็เป็นสีเนี้ยใช่
โอ้ยเดี๋ยว นะอุ้ยน่ารักมากเลย
พ่อเขาก็หัวแดงแม่ก็หัวแดง
เอา
แล้วเราก็เฮลโลเลยอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับลูก น่ารักจัง น้องๆก็ดื่มโกโก้นะฮะ
แม่เอาขนม
ใส่ให้น้องหน่อย ทางนี้ทางนี้ลูกทางนี้
อันนี้ก็จะเป็นอันนี้น่าจะมาขายนะคะเพิ่นก็จะมาขายเนาะขายตะกร้านะคะตะกร้าที่สานน่าจะเป็นของชุมชนเนาะนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูโรงทานฝั่งนี้บ้างนะคะ โรงทานฝั่งนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ยนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นโรงทานนะคะจ้ะ ทางนี้ก็จะเป็นโรงทาน อันนี้ก็จะเป็นไอศครีมนะคะจ้ะ นี่ค่ะนี่โรงทานนะคะอีกด้านหนึ่งนะคะจ้ะ จุดตรงนู้นก็ตั้งน่าจะเป็นของขายนะคะเป็นของขายเนาะ นั่นก็จะเป็นโรงทานนะคะจ้ะ อันนี้ก็คือโรงทานก็ยังไม่มานะคะทยอยมาเพราะว่าเขาบอกว่า10 โมงถึง 11 โมงเนาะนะคะจ้ะแต่ของเรานี่นะคะก็นอนอยู่ที่วัดเลยนะคะเมื่อคืนนี้นะคะทุกคนจ้ะนะคะ เนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นโรงทานที่มาที่วัดแสงทองนะคะเขาเรียกว่าสถานที่เขากว้างเนาะ
เตรียมตัวถวายพระ
นะเขาเรียกว่าสะดวกนะ
เด้อ
โอ้นะนี่เพิ่นก็นำมาจำหน่ายเนาะตะกร้าหวายสวยๆ
พร้อมแล้ว
ป้าเจ้ยนี่
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ตะกร้างามๆเจ้ย ตะกร้างามๆสารเองบ่ค่ะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ตะกร้ามาจากมุกดาหารพุ่น
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จ้ะโอ้ยงามสีขาวก็งามเนาะ เฮ้ย
นะโมตัสสะภะคะวะโต
สกลนคร เราน่ะสกลนคร
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จ้ะ ย่างามเลยย่านุ่น สีขาวสวยเด้
อิมัง สุปะพยัญชนะสัมปันนัง
จ้ะ อันนี้แบบชุมชนทำหรือว่ายังไงคะ
สาลีนัง
โอท็อป
โภชนัง
เป็นผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปมุกดาหาร
พุทธกังวรัง พุทธัสสะพุทเทมะ
มีหลากหลายสวยมากๆเลยนะคะ อ๋อ100 บาท 120แล้วข้างบนนี้คือ
เอา บัดนี้ก็ถวายภัตตาหารพร้อมทั้ง
อ๋อ200แล้วก็ 150 ถือว่าไม่แพง
สลากพัดเด้อผ้าเข่าที่เฮาแต่งไว้จับเด้อ
ไม่แพงนะคะเนี่ยกว่าจะได้ออกมารูปแบบแบบนี้นะคะ
ของไผของมันจับ
ย่าใส่กระเป๋าตังค์กระเป๋าอะไรสะพายได้สบายเลย
จับเลยผ้าเข่า มาจับบาตรจับคนเด้อมาเข้ามาจับบาตรถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์เลย้
นะ นะเดี๋ยวเราจับนิดหนึ่งนะ FC โอ สวยสวยอยู่
พร้อมกันหมดเทียเดียวเลยแล้วเลยนะครับ
จ้ะ จ้ะอันนี้ก็โรงทานเริ่มทยอยมาเนาะ
บ่ต้องถวายหลายเทื่อเขามา ผ้าหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปเดินดู เราไปเดินดูตรงนู้นนะไป เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการพิธีนะคะทางศาสนาก็คือวัน เขาเรียกว่าวัน ข้าวทำบุญข้าวสากด้วยเนาะนะคะจ้ะ
พร้อมไป พร้อมแล้วก็จับตารางก็ได้เด้อผ้าเขา
ทำบุญข้าวสากก็จะมีพิธีอยู่ด้านบน ก็ทำพิธีอยู่ด้านบนตรงนี้ก็โรงทานเดี๋ยวทยอยมาตรงนี้โอ้เห็นมะนาวแล้วสงสัยจะเป็นส้มตำ น่าจะเป็นส้มตำนะเห็นครกแล้วเนี่ย
สาธุชยันตุโพนโตเยเทวาตุวสังชโยข้าพเจ้าขอประกาศอาราธนา
โอ้โหเนี่ย อ๋อตำเมี่ยง โอ้เพิ่นตำเมี่ยงนะคะ FC อุ้ยถูกใจป้าเลย
เทพเทวดาเจ้าเราเทวดาทั้ง้หลายที่สิงสถิตประดิษฐานอยู่ในวัดวาอารามณแห่งนี้
โอ เอ้าแม่น้อยสวัสดีค่ะ
และอยู่บนชั้นสกามาจารสวรรค์ 16 ชั้นของอากาศมีพญายมราชท้าวจตุกโลกบาลทั้งสี่พระหลักเมืองพระทรงเมืองผู้เรืองฤทธิ์ที่อยู่ใต้ล่า
น้ำกิน อ้าวแม่น้อยนั่นโรงทานเราอยู่นี่ อ่ะแม่น้อยมาแล้วมาแม่น้อยมา อ่ะนี่ล่ะ อันนี้ก็จะเป็นโรงทานนะฮะ
ท่านจงลงมาอนุโมทนาทานท่านจงลงมาเป็นสักขีพยาน
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่า ทำโรงทานอะไรนะ เพราะว่าเป็นแค่ชื่อโรงทานแล้วก็
ท่ามกลางพวกข้าพเจ้าทั้งหลายที่ได้บำเพ็ญทานการกุศลส่งบุญส่งกุศล
เป็นบ้านนะคะที่ว่ามาจากตรงไหนนะคะจ้ะ แม่น้อยก็มาแล้วนะคะจ้ะ
ไปให้เปตาชนของพวกข้าพเจ้าทั้งหลายที่ร่วงรับดับขันไปสู่ปรโลกเบื้องหน้านี้แล้ว
แม่น้อยนำน้ำมาร่วมโรงทานนะคะ ตรงนี้ก็จุดนะคะเขาเรียกว่า พรำพิธีนะคะในการต้อนรับ
ขอจงได้รับส่วนบุญส่วนกุศลผลทานการกุศล
นะคะก็มีโรงทานด้วย ตรงนี้ก็เป็นกองอำนวยการนะคะ
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลายทุกท่านเทอญ
กองอำนวยการต้อนรับลงทะเบียนนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
จากจุดลงทะเบียนนะคะจ้ะอันนี้ก็อดีตนะคะกำนันนะคะเพิ่นก็ต้อนรับนะคะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทุกๆคนนะคะที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
จุด บริการน้ำดื่มนะคะนี่ค่ะจุดบริการน้ำดื่มก็มี
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะคะจ้ะ นี่ค่ะจ้ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ไป มาจากอุดรนะแม่น้อยนะคะก็เป็นคนอุดรนะคะจ้ะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็แม่น้อยก็มาเอาน้ำมาร่วมนะคะกับทีมงาน YouTube
พุทธบูชามหาเตชวันโต
นะคะ ลุงป้านะคะ
ธัมมบูชามหาปัญโย
อันนี้ก็น่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันนะคะก๋วยเตี๋ยวเนาะ
สังฆ บูชามหาโพควโห
จ้ะ
โรกเสถังอภิปูชยามา
อันนี้ก็พา FC มาดูภาพบรรยากาศ
อิมานิมยังพันเต
โรงทานอีกจุดหนึ่งมาลงแล้วนะคะตอนนี้
ภัตตาน
โรงทานที่อยู่ใกล้ๆมาถึงแล้วนะคะ
ิ เอตานิ มะยังพันเต สลากภัตตานิ สปริวราน
ตอนนี้น้องๆก็กำลัง
ิ ปะสุกัฏฐาน
ชอบมากนะคะในการเครื่องดื่มโกโก้กับกาแฟนะคะ
ิ ถามีตานิ
จ้ะ
ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ
แม่น้อยมาถึงแล้ว
สาธุโนพันเต
นำน้ำมาร่วมนะกับทีมลุงป้านะคะจ้ะ
สังโฆ เอตานิ สลากภัตตานิ สปริวรานิ
อ้าวน้ำมาน้ำมา
ปฏิคันหาตุ
อ้าว
อัมหากันเจวะ มาตาปิต
โอเคนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ
ุ
FC ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
อาทีนะจา